สวัสดีครับ ตัวนี้เราจะมาพูดถึงหน้าตาหน้าจอการใช้งานของโปรแกรม AutoCAD กันนะครับ เอ่อ เราพบปัญหาอย่างนี้ครับว่าเด็กๆพอเรียนในห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยหรือว่าไปใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ร่วมกับคนอื่นนะครับใช้ AutoCAD ร่วมกันเนี่ย ปัญหาก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะเซตหน้าตาของโปรแกรมไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งพอเรามานั่งเรียนแล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาว่าเวลาอาจารย์สอนเครื่องที่หน้าห้องหน้าตาเป็นอีกแบบนึงเครื่องเราเองหน้าตาเป็นอีกแบบนึงแล้วก็ อาจจะมีการตั้งค่าอะไรอื่นๆพวก shortcut พวกอะไรต่างๆไว้เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งก็จะส่งผลให้คนที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ด้วยกันเนี่ย ไม่สามารถจะเรียนหนังสือได้เนื่องจากว่าโปรแกรมที่ตัวเองมีกับโปรแกรมที่อาจารย์ใช้สอนเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันเลยใช้ไม่เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงวิธีการเซตหน้าตาโปรแกรมนะครับให้กลับมาเป็นค่าโรงงานนะฮะ ค่าที่เหมือนเราติดตั้งโปรแกรมลงไปใหม่ๆนะครับตัวนี้ มีวิธีการอย่างไรนะครับอย่างที่ในหน้าจอตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า มันเป็นการเขียนสำหรับ ทรี ดี นะครับซึ่งถ้าคนที่จะใช้เขียนใช้เรียน AutoCAD พื้นฐาน ทู ดี เนี่ยก็จะงงไปหมดเลยว่าเอ้าอาจารย์คำสั่งที่เป็นสี่เหลี่ยมคำสั่งเขียนเส้นอะไรไม่มีเลย อ่ะเรามาดูกันนะครับวิธีการถ้าเรามาเจอหน้าจอที่แบบว่าโอ้โห งงไปหมดแบบนี้วิธีการง่ายที่สุดก็คือให้ปิดโปรแกรมไปก่อนครับ อ่าโอเค เราปิดโปรแกรมไปแล้วนะครับตอนนี้หน้าจอเราปิดแล้วเรียบร้อยนะฮะ วิธีการก็คือเข้ามาที่ด้านซ้ายตรงปุ่ม Start นะครับ แล้วเราก็มาหา คำว่า AutoCAD สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวิธีการที่กำลังจะสอนเนี่ยก็คือว่าจะใช้ได้ตั้งแต่เวอร์ชัน AutoCAD สองพันสิบเก้า ขึ้นไปนะครับ สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะทำได้นะครับแต่ถ้า สิบแปด หรือก่อนหน้านั้นไปจะไม่ได้นะฮะ เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะครับที่เขียนว่า AutoCAD สองพันยี่สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับหา อันล่างสุดครับที่เขียนว่า reset setting to default ตัวนี้นะครับกดลงไปนะครับ อ่าเขาก็จะถามว่า เราจะทำการ backup ไหมก่อนที่จะ reset หน้าตากลับไปเป็นค่าโรงงาน ในที่นี้เราจะไม่ backup นะครับเราก็จะ reset เลยนะครับเพราะเป็นเครื่องของเราเองนะฮะ reset เลยกด reset ไปมันก็จะยืนยันนะครับแล้วก็ กดโอเคนะฮะก็รอมัน reset ค่าต่างๆนะครับ ปึ๊บมันก็จะทำงาน อ่า อันนี้มันขึ้นเตือนเนื่องจากว่าจออาจารย์ตั้งความละเอียดที่มันขยายไว้หน่อยนะครับคนที่เรียนจะได้เห็นง่ายๆ อ่า เมื่อกี้ตั้งค่าไว้เป็น ทรี ดี ใช่ไหมครับพอมัน reset ขึ้นมาใหม่นะครับมันก็จะเป็นค่าที่เป็น ทู ดี นะครับ ค่าที่เป็นค่าโรงงานปกติโอเค เรียบร้อยนะครับตรงนี้ไม่ว่าเขาจะตั้งค่ายังไงไว้นะครับ หน้าตาก็จะกลับมาเหมือนกับเราเพิ่งลงโปรแกรมใหม่ๆเลยนะครับซึ่งก็พร้อมที่จะใช้เรียนหนังสือต่อไปนะฮะ